อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับเช้านี้เช้าวันจันทร์ เช้านี้ครับจะมาทำไข่ทรงเครื่องครับผมอ่า ใส่เครื่องปรุงเข้าไปเลยไข่สามฟองครับ ซีอิ๊วขาวนำร่องก่อน ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าเหยาะลงไปนิดนึง นะครับ ตามด้วยพริกไทย โรยลงไป ใส่เลยครับ ใส่เข้าไป อันนี้ก็เครื่องเทศของเราก็จะมีหอม แล้วก็ใบมะกรูด ข่าแล้วก็พริก ใส่เข้าไปที่เราเตรียมไว้แล้วครับ ใส่ไปเลย นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะ เติมน้ำ ไปหน่อยนึง นี่ครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทีนี้เราก็จะมาเปิดฟักทองของเราที่เตรียมไว้แล้วครับฟักทองครับ ไข่ที่เราตีเข้ากันแล้วกับเครื่องเทศเทเข้าไป ในฟักทองครับ อ่าเทเข้าไปให้เต็มเลยนะครับ นะครับ เอาแต่พอเต็ม ที่เหลือก็ เนี่ยครับแล้วก็ปิดฝาเข้าไป ปิดฝาลูกฟักทองเข้าไปนะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมาใส่ซึงครับนึ่งครับ ส่วนที่เหลือเราก็ใส่ใส่ถ้วยนะครับ ส่วนที่ใส่ในฟักทองก็เทใส่ฟักทอง นะครับ ไข่ทรงเครื่องนะครับ กับฟักทองนะครับไข่ทรงเครื่องฟักทอง เข้าไป ก่อนหน้าใส่ถ้วยใหญ่ปิดฝาไม่ได้ตอนนี้ใส่ถ้วยเล็กจะปิดฝาได้แล้วครับลงตัวนะครับ ก็ปิดฝาไปเลยนะครับผม รอสุกต่อไปและก็รอรับประทานต่อไปครับ